สนามที่สองที่กำลังจะขึ้นนะครับดอกแดงโคมลอยนะครับช้างผู้กำงาเขียวนะครับ
เอาละครับ อันนี้อันนี้ปีแล้วก็มีเนี่ยผู้กำเนี่ยก็
แต่แต่คนละสีครับคนละสี
เออคนละสีครับ
ครับคนละสี
อ่า
ดอกแดงโคมลอยนะครับสนาม
ก็ เข้มไป
ประมาณกันนะครับปีนี้
ที่สองขึ้นแล้วนะครับ
ปีแล้วสีเขียวปีนี้สีน้ำเงินงาสีเขียว
แจ้งกรรมการทุกท่านครับ
เออ
อ๋อ ผู้กำงาเขียวนะครับ จากดอกแดงโคมลอย มาแหมแล้วเครื่องบินท่านประธานเครื่องบินลอยตกลงมาแหมแล้ว
ตอนนี้นะเจ้าสนามที่หนึ่งเตรียมความพร้อมแล้วสำหรับทีม
จะไปแล้วคือ
ทีมสนามที่สองครับซิลินโคมลอยนะครับมารับ wristband ที่เต็นท์สีเขียวที่กรรมการเลยครับ
อ่า
สิรินคมลอยเตรียมนะครับสิรินคมลอย
ไอ้เครื่องบิน
น้องเตะไปสาวนะครับ
เครื่องบินจะต้องมีเฝ้านะครับมีเฝ้าติดมานะถ้าบอกอ่านท่านไปแฝงลูกบ้านมาแล้วก็มาได้มาได้นะครับ
ซีลินโคมลอยครับมารับ wristband ที่เต็นท์สีเขียวเลยครับ
มันต้องมีเฝ้า ตกลงมาจากฟ้ามันจะมีเฝ้าออกเป็นสีแดงสีเขียวนะครับเขาจะตรวจเฝ้านะครับเอาให้ละอ่อนน้อยก่อนครับ
นกกวักยังไม่ยอมขึ้นเลยนกกวัก
ผู้ใหญ่ต้องเสียสละให้ละอ่อนน้อยก่อน
ทีมสนามที่หนึ่งนะเจ้าทำการแข่งขันต่อไป
นกกวัก
อ่านกอ่ะ
เจอแล้วนี่นกกวัก
นกกวักครับ
นกกวักนะครับนกกวักนกกวักเด้อพยายาม คิดตัวเด้อคิดตัวคนทำเด้อนกกวักคิดตัวคนทำครับ
นกกวัก อ่าพัดลมพัดลมมันจะดูด จะดูดแข้งนกกวักไปพัดลมพัดลมอ่ะ
สนามที่สองต่อไปนะครับซิลินโคมลอยนะครับตอนนี้เข้าสู่สนามแล้วนะครับ
นกกวักนะครับ
เอาตั้งตัวแล้วครับนกกวักตั้งตัวแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นดูเห็นปากมันไหม นกกวัก
เออพ่อมันยังอี้นะ ลาบจัดลำอ่ะเออเท่านกกวักลาบนะ เน็ตอะไรนะแต่จีนมันน้อยหน่อย ก็เปิงเป็นจอมอยู่แต่หมดนี่มันห่มดีเนาะ โอ้สบายแต่สบายอย่างเจ้าเพิ่นว่านะ <laughs> เออไม่ได้พูดได้เดียว
ครับเก็บ เก็บภาพไว้นะครับเด็กนะครับที่ครับแต่ละปีไม่จะเหมือนกันนกกวักนะครับนกกวัก
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ซีลินโคมลอยใส่ลงได้เลยครับ
เครื่องบินแหมสิบกันเตรียมจ่าย
ซีลินโคมลอยสนามสองแจ้งกรรมการทุกท่านครับ
แหมสิบกันแล้วครับสองพันบาทเออสองร้อยบาทเตรียมจ่าย
ประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขอเชิญออกนอกเขตรั้วด้วยนะคะตอนนี้นี่ท่านใดแข่งขันท่านใดอยู่ด้านในเราไม่ทราบแล้วนะคะ
ออกมาแล้วเครื่องบินลงมาหนึ่งลำเฮ้ยอันนี้มีควันแบบ
ต้องมีการให้คะแนนด้วยนะคะตามคำตกลง
ครับซีลินคมลอยจะเป็นหน่วยอย่างครับไอ้
ท่านใดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ซีลินคมลอย มาดูนะครับของ
ระวังที่ด้วยนะคะ
สนามสองนะครับซิรินคมร้อย
อ่าควันสีน้ำเงิน
เนื่องจาก
เมฆอย่างหู
ธงมีขนาดใหญ่นะครับ
ไอ้เครื่องบินที่มีเฝ้าติดต้อนนะครับถึงมาเงินได้นะครับ
ถ้าเกิดอันตรายนะครับก็จะนำของผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากรั้วที่เราได้กั้นไว้นะครับ
ทุกลำจะต้องมีเฝ้า ถ้ามีเฝ้าถือว่าท่านแปลงลูกบ้านมานะครับ แปลงลูกบ้านมาบ่ได้
ทีมไหนที่แข่งขันแล้วคืนลิสแบนที่
ว้าวผิดกติกา
จุดที่ท่านรับแล้วก็ออกจากสนามได้เลยนะครับ
ครับสนามสองเตรียมแล้วนะครับซิรินคมร้อยนะครับตัวอย่างเนี้ยนุ่ม
สนามหนึ่งนะคะ
โอ้ มีสามนิ้วด้วย
ฮะ
ไม่ใช่สามนิ้วจ้าผมขึ้นกัน
อ๋อ
อารวมกันเป็นไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ
บอกว่าเป็นไข่สามนิ้วไว้ก่อน
เออสามนิ้วนั่นเป็นใจ อันนั้นเป็นตั้งบ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับเนี่ยสัญลักษณ์สัญลักษณ์ประเภทหนึ่งบ่ได้
สำหรับสนามสองตอนนี้นะครับซิลีนโคมลอยเริ่มใส่ไฟกรรมการจับเวลาครับ
สนามแข่งขันนะคะสนามที่สองซีรีนโคมลอย
นกกวัก
เริ่มจับเวลาการแข่งขันแล้ว
หมาป่านะครับหมาป่าขึ้นละหมาป่าขึ้นละ
ปล่อย ลูกหนึ่งลูกหมาป่าค่ะ
หมาป่าขึ้นละ <laughs> หมาป่าขึ้นละเฮ้ยเออหมาป่าขึ้นละ เออท่านนายกอบจบอกแม่นแล้วเฮ้ยเออเหมือนละ
แจ้งกรรมการทุกท่านนะครับสนามที่สองซิลีนโคมลอยกำลัง
ลูกหมาป่า
อันนี้
จะขึ้นนะครับ
มาป้าป้าแหลม
แจ้งกรรมการทุกท่านทราบนะครับ ซิลีนโคมลอยสนามที่สองนะครับ
จะขึ้นแล้วครับจะขึ้นแล้วครับเหมาะขนาดหมาป่า
เอาละอัดเต็มที่มาแล้วไฟดับไฟปั๊บโอ้ ต้องไปอบรมที่อบตลำพูนแล้วนะ
สนามที่สองนะครับซิลีนโคมลอยปล่อยคร
ขวดัน้ำเอา
บ
ไปแล้วครับ
ถ่วงนะครับขวดน้ำเอาถ่วงหน่อยขวดน้ำมันจะได้ซื้อครับที่ห้อยน่ะ
อ๋อตั้งคือซื่อๆเออขอเอาขวดน้ำทวงมาเนาะ
สนามที่สองต่อไปนะครับเรียนเชิญ ทีมพักใจนะครับ
อ๋อคือซื่อแท้เลย อ๋อหมู่นี้ประสบการณ์หนัก
สนามที่สองนะครับ เรียนเชิญทีมพักใจนะครับเข้าสู่สนามครับ
เป็นว่าเอาขวดน้ำเพื่อจะทวงให้มันตั้งขึ้นซื่อๆเนาะ
ต่อไปสนามที่หนึ่งนะคะ
เอาก็นึกว่าเอาขวดน้ำให้หมากินเวลาขึ้นไปมันฮ้อน
สนามที่หนึ่งทีม พี เค โคมลอย
ทีเคมีสามหูนะครับ
นะคะ
มีสามหู
สนามที่หนึ่งสนามพีเคโคมลอย
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับเป็น มีสามหูก็อ่านกันนะ
อันนี้อันนี้
แฟนซีนะคะ
อันนี้สามอันด้วยกันนะครับ ถ้ามันขึ้นพร้อมกันก็ดีถ้ามันขึ้นบอกพร้อมกันมันจะน่องกันไปกันน่องกันมาเนอะ
สนามสองเจอแล้วครับสนามสอง
สนามสองนะครับพักใจนะครับเรียนเชิญครับ
พักใจพักใจสนาม พักใจครับพักใจ
อ่ามาแขวนแหมแล้วอันนี้แหมสิบสองตัวเครื่องบินครับ
พักใจนี่
ลายปูนแหมสิบสองอ่าเตรียมเงินให้พร้อม
ทีมพักใจนะครับมารับ wristband เลยนะครับ
ตอนนี้ลดราคาเหลือสาวแล้วยัง
อนุญาตให้ทีมงานได้แค่สิบคนนะครับ
ลด
เอาลองดูลองตัวอย่างเนอะ
เออยังห้าสิบบาทอยู่ครับ ใจถึงขนาดประธานยังห้าสิบบาทอยู่
ทีมทีมภาคใจนะครับขอที่มี wristband สิบคนนะครับ
โอเค อันนี้สามอันเนอะ
ไม่งั้นมีผลต่อการตัดสินคะแนนของกรรมการนะครับ
คูณสามอันอันละสิบห้าเนี่ย หยอกเข้าไป
ถ้าเกินแล้วออกไปเลยนะครับคนที่สิบเอ็ดออกไปเลยครับ
อันละสิบ สามสิบล้ำแล้วตอนเนี้ย
เกี่ยวไว้เนอะอายุบอกสามสิบลำเนอะ มันจะขึ้นพร้อมกันเนาะ
เอาแล้วเอาไป แล้วสามอันนะครับ โอ้ โอ้ช่วยกันเอาหัวกึกกันไปละ กึกกันไปเรื่อยๆอย่างที่เราอ่ะเอ้ยแถวบ้านแน่ที่นะกึกไปแต่แถวบ้านไหนหมูเด้อ โอ้ย่าเปิงได้แล้วเนาะ โอ้สามอันนะครับ
สามนิ้วนะครับ
ไป
ลุงใจลุงใจเอ้ย
โอ้
สู้นะครับครับแต่ว่าคนบอกเคยเห็นนะ
อ่าผมป้างให้ก็ได้นะครับ อ่าสามอันก็ หมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ
ลงจากสนามที่สอง
ครับสนามสองพักใจนะครับมันนี่คือตัวอย่างลุ้นดูนะครับแม่อย่างกระหมู
เอาไปละติ๊กๆละโอ้มันเออเข้าหน้าเว้ยเอาหัวคือกันไปติ๊กๆนะ
เออ
เหมือนขี้เหล้าปิ๊กบ้านจะได้แล้วนะสามคนอ่ะ
ขอออกจาก
มองขนาดตรงขนาดน่ะ
ด้วยนะคะ
มีสามหู
ตอนนี้โคมลอย
อันนี้ประเภทความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ขึ้นได้นะคะ
อันนี้ลูกลำปางมาครับลำปาง
ออกนอกพื้นที่
พักใจลูกสารพีนะครับ
มาจากลำปางหนา
เป็นตัวอย่าง
ลำปางหนา
สนามที่สองนะครับ
น้องแป้งไม่ไปมากะ
น้องเกิดโคมลอยนะครับมาเตรียมที่เต็นท์สีเขียวเลยครับน้องเกิด
สนาม สนามสองมาแล้วครับ สนามสองพักใจเหลือ